สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับครูกุ๊กอีกแล้วนะคะ มาดูซิว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะ สำหรับคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูสอนเรื่องคำนามไปอ่า คำนามมีทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกันใช่ไหมคะ อ่าสำหรับวันนี้มาดูว่าคุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะ คลิปนี้จะสอนเรื่องอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดู now เขียนชื่อสินค้าใน เซเว่น อีเลฟเว่น ที่นักเรียนชอบซื้อมากที่สุดคนละ สาม อย่างค่ะ เขียนชื่อสินค้าใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ที่นักเรียนชอบซื้อมากที่สุดคนละ สาม อย่างค่ะ อืม มีอะไรบ้างนะ สาม อย่างนะที่ชอบมากที่สุด อืม อะไรนะ อ่า ต่อไปนะคะ Purpose นะคะ เราจะเรียนเรื่องชนิดของคำนะคะ คำสรรพนามนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคได้นะคะ ต่อไป ชนิดของคำนะคะ คำสรรพนามนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องชนิดของคำนะคะ คำสรรพนาม เดี๋ยวมาดูว่าคำสรรพนามจะเหมือนกับคำนามหรือเปล่านะคะ นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ นักเรียนใช้คำเรียกแทนตัวเองเวลาคุยกับพ่อแม่ว่าอย่างไรนะคะ นักเรียนใช้คำเรียกแทนตัวเองเวลาคุยกับพ่อแม่ว่าอย่างไรนะคะ สำหรับครูกุ๊กนั้นนะคะ เวลาคุยกับพ่อแม่นะคะ ก็ จะใช้ เรียกตัว ตัวเองว่าชื่อของตัวเองเลย ชื่อกุ๊กเลยนะคะ กุ๊ก ว่ากุ๊กอย่างโน้นกุ๊กอย่างนี้นะคะ จะใช้ชื่อชื่อเรียกแทนเลยนะคะ นักเรียนใช้ว่ายังไงนะ อย่าลืมเขียนบอกคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องคำสรรพนามนะคะ เราไปดูกันว่าคำสรรพนามจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
คำสรรพนาม สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันไปแล้ว เรามารู้จักกับคำสรรพนามกันบ้างนะคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราตามมาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ในวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องคำสรรพนามครับ มีใครรู้บ้างครับว่าคำสรรพนามคืออะไร
ผมครับ คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามเพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำๆครับ
ใช่แล้วครับ นอกจากนี้คำสรรพนามยังแบ่งออกเป็นเจ็ดชนิดคือ หนึ่ง บุรุษสรรพนาม สอง สรรพนามชี้ระยะ สาม สรรพนามที่เป็นคำถาม สี่ สรรพนามบอกความไม่เจาะจง ห้า สรรพนามบอกความชี้ซ้ำ หก สรรพนามเชื่อมประโยค เจ็ด สรรพนามที่เน้นตามความรู้สึกของผู้พูด
สรรพนามแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันอย่างไรคะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูบุรุษสรรพนามกันก่อนเลยนะครับ บุรุษสรรพนามเป็นสรรพนามที่ใช้แทนนาม เราจะแบ่งเป็นสามชนิดคือ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งใช้เรียกแทนผู้พูด เช่น ข้า ข้าพเจ้า ฉัน ดิฉัน ผม ตัวอย่างเช่น ฉันชอบอ่านหนังสือในห้องสมุด ในประโยคนี้มีคำว่าฉันเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งใช้เรียกแทนผู้พูด สรรพนามบุรุษที่สองใช้เรียกแทนผู้ฟัง เช่นเธอ ท่าน คุณ เช่นประโยคที่ว่า วันนี้เธอจะไปขายของไหม ในประโยคนี้มีคำว่าเธอเป็นสรรพนามบุรุษที่สองใช้เรียกแทนผู้ฟังครับ สรรพนามบุรุษที่สามใช้เรียกแทนผู้ถูกกล่าวถึง เช่น มัน เขา ท่าน เช่น พอใจไม่สบาย เขาจึงไม่ได้มาโรงเรียน ในประโยคนี้มีคำว่าเขาเป็นสรรพนามบุรุษที่สามใช้เรียกแทนผู้ถูกกล่าวถึงครับ คำสรรพนามต่อมาคือ สรรพนามชี้ระยะ เป็นสรรพนามที่กำหนดให้เรารู้ว่า สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ที่กล่าวถึงนั้นอยู่ในระยะใกล้ ไกล เพียงใด เช่นคำว่า นี่ ใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุด นั่น ใช้กับสิ่งที่อยู่ห่างออกไป ยกตัวอย่างประโยค เช่น นี่เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลปีนี้ ในประโยคนี้มีคำว่า นี่เป็นสรรพนามชี้ระยะ นั่นรถจักรยานของเธอ ในประโยคนี้มีคำว่า นั่นเป็นสรรพนามชี้ระยะครับ ต่อมาคือสรรพนามที่เป็นคำถาม ซึ่งจะใช้แทนคำนามที่ผู้ถามต้องการคำตอบ ได้แก่คำว่า อันไหน สิ่งใด ใคร อะไร เป็นต้น ประโยคที่ว่า เธอชอบอันไหน มีคำว่า อันไหนเป็นสรรพนามที่เป็นคำถาม และคุณเลือกสิ่งใดในตู้นี้ มีคำว่า สิ่งใดเป็นสรรพนามที่เป็นคำถามครับ สรรพนามต่อมาคือสรรพนามบอกความไม่เจาะจง ใช้แทนคำนามที่กล่าวถึงโดยไม่ต้องการคำตอบได้แก่คำว่า ใคร อะไร สิ่งใด หรืออาจจะใช้คำซ้ำ เช่น ฉันไม่เห็นใครขยันอย่างเขา มีคำว่า ใครเป็นสรรพนามบอกความไม่เจาะจง และรู้สิ่งใดหรือจะสู้รู้วิชา มีคำว่า สิ่งใดเป็นสรรพนามบอกความไม่เจาะจงครับ ต่อมาคือสรรพนามบอกความชี้ซ้ำ ซึ่งเราจะใช้แทนคำนามที่กล่าวมาก่อนแล้ว และต้องการกล่าวซ้ำอีก โดยไม่ต้องเอ่ยคำนามนั้นอีกครั้ง ได้แก่ บ้าง ต่าง กัน เป็นต้น เรามาดูประโยคที่มีสรรพนามบอกความชี้ซ้ำกันดีกว่าครับ ประชาชนต่างไปลงคะแนนเสียงเลือกผู้แทนราษฎร ซึ่งในประโยคนี้มีคำว่า ต่างเป็นสรรพนามบอกความชี้ซ้ำครับ สรรพนามเชื่อมประโยคใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้า และเมื่อต้องการกล่าวซ้ำ ซึ่งทำหน้าที่เชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกัน ได้แก่คำว่า ที่ ซึ่ง อัน ผู้ เช่น คนที่เดินมาเป็นน้องฉัน เมื่อแยกประโยคจะได้ดังนี้ คนเดินมาเป็นน้องฉัน ส่วนคำว่า ที่ แทนคำว่าคน สุดท้ายคือสรรพนามที่เน้นตามความรู้สึกของผู้พูด ใช้หลังคำนามเพื่อบอกความรู้สึกของผู้พูดที่มีต่อบุคคลที่กล่าวถึง เช่น คุณพ่อท่านเป็นคนอารมณ์ดี ในประโยคนี้แสดงความรู้สึกยกย่อง คุณพลอยเธอเป็นคนอย่างนี้แหละ และในประโยคนี้แสดงความรู้สึกธรรมดา วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ครูอยากให้นักเรียนกลับไปอ่านเรื่องประโยคสื่อสารกันนะครับ พรุ่งนี้ครูจะถามว่ามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด วันนี้เลิกเรียนได้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับบทเรียนบทนี้ ถึงแม้ว่าจะยากสักหน่อย แต่ถ้ากลับไปทบทวนบ่อยๆ ก็จะจำได้นะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องคำสรรพนาม นักเรียนจะพอจะเข้าใจบ้างไหมคะ อืม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนฟังครูอธิบายเพิ่มเติมเรื่องชนิดของคำนะคะคำสรรพนามนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามเป็นคำที่ใช้แทนคำนามที่กล่าวมาแล้วเพื่อทำให้เนื้อความมีความสละสลวยยิ่งขึ้นนะคะ ชนิดของคำสรรพนามนั้นนะคะคำสรรพนามแบ่งได้หกชนิดด้วยกันนะคะ หกชนิดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ หนึ่ง บุรุษสรรพนาม เป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่กล่าวถึงนะคะ แบ่งออกเป็น บุรุษที่หนึ่ง ได้แก่ ฉัน ข้าพเจ้า กระผม ผม ดิฉัน เรา อาตมา ข้าพระพุทธเจ้า เป็นบุรุษสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดนะคะ ต่อไปบุรุษที่สอง ได้แก่ เธอ ท่าน คุณ ใต้เท้า พระคุณเจ้านะคะ ฝ่าพระบาท แก เป็นบุรุษสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วยนะคะ บุรุษที่สามได้แก่ เขา พวกเขา มัน พระองค์ เป็นสรรพนามที่เราพูดถึงหรือผู้พูดกล่าวถึงนะคะ มันจะมีอยู่สามบุรุษด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะสองนะคะ ประพันธสรรพนามนะคะ เป็นสรรพนามที่ใช้เชื่อมประโยค ทำหน้าที่แทนคำนามหรือสรรพนามที่อยู่ข้างหน้านะคะ และยังทำหน้าที่เชื่อมประโยคโดยให้ประโยคสองประโยคมีความเชื่อมกันนะคะ ได้แก่คำว่าผู้ ที่ ซึ่ง แล้วก็คำว่าอันนะคะ เช่น บุคคลผู้ไม่ประสงค์ออกนามบริจาคเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีคำว่าผู้นะคะ ผู้หญิงที่อยู่ในบ้าน นั้นเป็นย่าของผมนะคะ มีคำว่าที่นะคะ ไม้บรรทัดอันนี้วางอยู่บนโต๊ะเป็นของใครนะคะ มีคำว่าอันนั่นเองนะคะ สามนะคะ วิภาคสรรพนาม เป็นสรรพนามบอกความชี้ซ้ำที่ใช้แทนนามหรือสรรพนามที่แยกออกเป็นส่วนๆหรือเป็นคนๆหรือพวกได้แก่คำว่าบ้าง ต่าง กัน เช่นนะคะ นักกีฬาต่างดีใจที่ได้ชัยชนะนะคะ มีคำว่าต่างนะคะ เด็กนักเรียนบ้างก็อ่านหนังสือบ้างก็ร้องเพลงนะคะ มีคำว่าบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ พี่น้องคุยกัน มีคำว่ากันนะคะ สี่ นิยมสรรพนาม เป็นสรรพนามที่ใช้แทนนามชี้เฉพาะเจาะจง หรือบอกความใกล้ไกลที่เป็นระยะทางให้ผู้พูดกับผู้ฟังเข้าใจกันนะคะ ได้แก่คำว่า นี่ นั่น โน่น นี้ นั้น โน้น นะคะ เช่นนะคะ นี่เป็นกระเป๋าใบที่เธอให้ฉันนะคะ มีคำว่านี่นะคะ โน่นเป็นเทือกเขาถนนธงชัยนะคะ นี่เป็นของเธอ นี้เป็นของฉันนะคะ ห้านะคะ อนิยมสรรพนามนะคะ เป็นสรรพนามใช้แทนนามบอกความไม่ชี้เฉพาะเจาะจง ที่แน่นอนลงไปนะคะ ได้แก่คำว่าใคร อะไร ที่ไหน ผู้ใด บางครั้งก็เป็นคำซ้ำๆนะคะ เช่นใครๆ อะไรๆ ไหนๆ นะคะ เช่นนะคะ ใครจะไปกับคุณพ่อบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ ผู้ใดเป็นคนชั่ว เราก็ไม่ไปคบค้าสมาคมนะคะ ต่อไปนะคะ ไหนๆก็นอนได้นะคะ เหมือนหรือว่าที่ไหนๆก็นอนได้อย่างเงี้ยค่ะ หกนะคะ คุณครูจะย้ำข้อที่หก นักเรียนฟังให้ดีๆนะคะ ข้อนี้นะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับข้อที่ห้านะคะ เรามาดูว่าจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ สำหรับข้อที่หกนะคะ อ่านว่าปริจฉาสรรพนามนะคะ ปริจฉาสรรพนามนะคะ เป็นสรรพนามใช้ถามที่ใช้แทนนามที่มีเนื้อความเป็นคำถามนะคะ เช่น ใคร อะไร ผู้ใด ไหน ปริจฉาสรรพนามนะคะ ต่างกับอนิยมสรรพนามก็คือ อนิยมสรรพนาม ใช้ในประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธนะคะ แต่ปริจฉาสรรพนามใช้ในประโยคคำถามนะคะ เช่น ใครมาหาฉัน อะไรอยู่ใต้โต๊ะนะคะ ไหนเป็นบ้านของเธอนะคะ จำให้ดีๆนะคะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของคำสรรพนามนะคะ สรรพนามใช้แทนคำนามจึงทำหน้าที่เช่นเดียวกับคำนามนะคะ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้เป็นประธานของประโยคนะคะ เช่น เขาไปกับคุณพ่อ ใครอยู่ที่นั่น ท่านไปกับผมหรือ อ่า เป็นประธานนะคะ สองนะคะ ใช้เป็นกรรมของประโยคนะคะ เช่น แม่ดุฉัน เขาเอาอะไรมานะคะ เด็กๆกินอะไรอะไรก็ได้นะคะ ต่อไป สาม เป็นผู้รับใช้นะคะ คุณแม่ให้ฉันไปสวนนะคะ ต่อไป สี่นะคะ เป็นส่วนสมบูรณ์หรือส่วนเติมเต็มนะคะ เช่น คุณเป็นใคร ห้านะคะ ใช้เชื่อมประโยคนะคะ เช่น เขาพาฉันไปบ้านที่ฉันไม่เคยไปนะคะ ต่อไป เขามีความคิดซึ่งไม่เหมือนใครนะคะ ต่อไป คนที่ไปกับเธอเป็นน้องฉันนะคะ ต่อไปนะคะ หก ใช้ขยายนามที่ทำหน้าที่เป็นประธาน หรือกรรมของประโยคนะคะ เพื่อเน้นความที่แสดงความรู้สึกของผู้พูด จะวางหลังคำนามนะคะ คุณครูท่านไม่พอใจที่เราไม่ตั้งใจเรียนนะคะ ฉันแวะไปเยี่ยมคุณครูท่านมานะคะ หน้าที่ของคำสรรพนามมีหกข้อด้วยกันนะคะ ต่อไปข้อสังเกตการใช้คำสรรพนามนะคะ การใช้คำสรรพนามนะคะ มีข้อสังเกตดังนี้คือ หนึ่ง บุรุษสรรพนามบางคำจะใช้เป็นบุรุษสรรพนามที่สองหรือบุรุษที่สามก็ได้นะคะ ท่านมาหาใครครับ อืม อันนี้เป็นบุรุษที่สองนะคะ เธอไปกับท่านหรือเปล่า อันนี้เป็นบุรุษที่สามนะคะ เธออยู่บ้านนะ อืม อาจจะกำลังบอกว่า อาจจะกำลังคุยกันกับแม่ แล้วก็พูดถึงน้องสาว อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะ สอง บุรุษสรรพนามจะต้องใช้ให้ถูกต้องตามฐานะของบุคคล วัย และเพศของบุคคลนะคะ เช่น ผมใช้กับผู้พูดเป็นชายนะคะ แสดงความสุภาพ ข้าพระพุทธเจ้าใช้แทนพระมหากษัตริย์นะคะ หรือเจ้านายชั้นสูงเป็นต้นนะคะ สาม นะคะคำนามอาจใช้เป็นสรรพนามได้ในการสนทนานะคะ ปุ๋ยมาหาคุณพี่เมื่อวานนี้นะคะ ปุ๋ยใช้แทนผู้พูดก็เหมือนครูกุ๊กบอกว่าครูกุ๊กใช้ชื่อของของครูกุ๊กนะคะ พูดกับ คนทั่วไปหรือพ่อกับแม่อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนทำใบงาน เรื่องคำสรรพนามนะคะ เราไปดูใบงานกันเลยค่ะ นี่เป็น ตัวอย่าง ใบงานเรื่องคำสรรพนามนะคะคำชี้แจง พิจารณาคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยค แล้วเติมชนิดของคำสรรพนามในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ตัวอย่างใบงานนะคะ ตัวหนังสือสีแดงๆนักเรียนเห็นไหมคะคุณครูก็เตรียมไว้ให้นะคะหนึ่งบุรุษสรรพนามสองประพันธสรรพนามสามวิภาคสรรพนามสี่นิยมสรรพนามห้าอนิยมสรรพนามและหกปริจฉาสรรพนามนะคะสำหรับตัวอย่างใบงานที่คุณครูยกมาก็คือ ข้อหนึ่งครูหญิงที่อยู่โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายครูกุ๊กขีดเส้นใต้คำว่าที่นะคะที่มาจากประพันธสรรพนาม นะคะก็คือมีคำว่าที่ซึ่งอันนั่นเองนะคะต่อไปใครมากับครูเอส เป็นปริจฉาสรรพนามนะคะมีคำว่าใครนะคะต่อไป ข้าพเจ้าเคยเลี้ยงสุนัขอืมข้าพเจ้าเป็นบุรุษสรรพนามนะคะ ต่อไปข้อสี่ใครๆก็เรียกหาแต่มาริโอ นะคะอันนี้เป็น คุณครูก็ ขีดเส้นใต้คำว่าใครๆนะคะใครๆคำตอบที่ถูกต้องก็คืออนิยมสรรพนามนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะไปดูใบงานกันเลยค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด หกสรรพนามด้วยกันอย่างที่คุณครูบอกไปนะคะก็จะมีบุรุษสรรพนามประพันธสรรพนามวิภาคสรรพนาม นิยมสรรพนาม อนิยมสรรพนามและปริจฉาสรรพนามนะคะ หน้านี้นะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะนักเรียนดูดีๆนะคะว่าคุณครูขีดเส้นใต้คำว่าอะไรบ้างนะคะนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูที่คุณครูอธิบายให้เรียนฟังก็ได้นะคะ หรือจะกลับไปดูในคลิปวิดีโอก็ได้นะคะ หน้านี้ก็จะมีอยู่ตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อห้านะคะ ต่อไปนะคะ สำหรับหน้านี้ก็จะมีตั้งแต่ข้อหกจนถึงข้อสิบด้วยกันนะคะ ดูดีๆนะคะว่าคุณครู ขีดเส้นใต้คำว่าอะไรนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้มาให้คุณครูด้วยนะคะ ว่าคุณครู ขีดเส้นใต้คำว่าอะไร นักเรียนใช้สีแดงก็ได้ ใช้ปากกาสีแดงก็ได้ หรือว่าจะทำยังไงก็ได้ให้คุณครูเห็นชัดเจนนะคะ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตัวอย่างนักเรียนกลับไปดูตัวอย่างตรง ตัวอย่างใบงานได้นะคะ ต่อไปนะคะ อ่า reflective thinking นะคะ บอกสามสิ่งที่นักเรียนได้รับจากการเรียนเรื่องชนิดของคำนะคะ คำสรรพนาม บอกสามสิ่งที่นักเรียนได้รับจากการเรียนเรื่องคำชนิดของคำนะคะ คำสรรพนามนั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆจากครูโอนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ มาดูซิว่าอาทิตย์หน้าหรือว่าคลิปหน้าเนี่ยคุณครูจะสอนเรื่องอะไร นะคะ อ่า สำหรับงานนะคะ นักเรียนสามารถส่งคุณครูได้ตลอดนะคะ อ่า แล้วคุณครูจะไปตรวจให้ นักเรียนไม่ต้องตกใจ เอ๊ะ ทำไมครูกุ๊กไม่ตรวจ อย่างโน้นอย่างนี้ ไม่ค่ะ คุณครูเห็นแล้ว แต่คุณครูยังไม่ได้เข้าไปอ่าน เพราะว่าคุณครูก็มีงานของคุณครูที่จะต้องทำนะคะ คุณจะแบ่งเวลาไว้นะคะ แล้วคุณครูจะเข้าไปตรวจให้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ